พี่น้องพี่น้องสิพาไปเบิ่งพ่อกับลูกเฮ็ดอิหยังกันเด้อ
ผมได้ไม่รู้
จ๊ะเอ๋
เอ้าถ่ายคลิปเลย สวัสดีครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่โอ๊ดเยาว์ ชาแนลครับผม
เฮ็ดหยังกันสองพ่อลูก
ฮะ
เสียงดังอ่ะมันมีรถเสียงดังมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ล้างรถพี่น้อง โอ้ เอารถออกคลิปแล้วบ่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยรถคู่ใจพี่น้องนี่แหละรถที่เป็นรถของโอ๊ตกระเบี้ยว
รถหรูสปอร์ตสองที่นั่ง
รถที่เป็นรถก็โอ๊ตกระเบี้ยวพี่น้อง ที่แท้จริงที่บ่มีดราม่าอะไรคือเรารถโอ๊ตกระเบี้ยวนี่แหละเป็นไงครับงามบ่ รถ
งามแล้วเนาะ
ห้าง ฮะ
อยากมีรถงามๆขี่คือหมู่อยู่บ่
อะไรวะครับ
อยากมีรถงามๆขี่คือหมู่อยู่บ่
ก็ยังมีอยู่แหละกับคุณอามีเงินมีคำหมดนะครับยังซื้อ เก็บเงินอยู่ก็ นี่แหละเนาะลูกเนาะยังสิซื้ออีกที เก็บเงินอยู่ครับตอนนี้ก็ได้ก็ซื้ออยู่แต่ว่าคันนี้ก็ดีแล้วมีขี่ก็ดีแล้วครับ ขี่ประจำเลยบ่ได้ถ่ายลงซื้อฮะ
อายหมู่อยู่บ่ อายหมู่อยู่บ่ขี่รถห่างๆ
บ่อายแล้วครับก็ บ่อายจักเทื่อ ขี่ไปตลาดขี่ไปหยังสิเฮาแต่ แต่งตัวดีแบงสิขี่รถไปจอดอยู่ตลาดก็ขี่คันนี้ล่ะไปกับเมียรถก็ขี่ตมไปไปใส่ปุ๋ยไปใส่หยังมาขี้ตมก็เต็มอยู่ก็ถามเมียขึ้นแล้วว่าเมียอายอยู่บ่ ขี่รถห้างกับผัวกับข่อยจังซี้นะเจ้าอายอยู่บ่ เมียก็ว่าบ่อายดอกสิอายหยังว่าซั่น ก็ดีใจอยู่พี่น้องที่เมียบอกว่าซั่น
ขี่คันใดไปหาเมียเที่ยวไปเฮ็ดงานคุมื้อคุมื้อน่ะ
ฮะ
ขี่คันใดไปหาเมียตะกี้เว้าให้พี่น้องฟังแหน่
มีแค่นี้พี่น้องเอ้ยไปจอดหน้าเซเว่นผู้สาวหลายผู้บ่าวหลายคนหลายไม่ได้ รถจอดเต็มตู้คันนี่แหละขี่คันนี้กับแพ้เมีย ขี่ไป แคดวงแคดวันไปแลกไปซื้อของซื้อหยังกันครับ เปิดประตูมาเจ้าก็แนมอยู่โอ้ยก็แต่งตัวดีหน่อยแน่หน่อยนะแต่ว่า รถก็ห่างแน่หน่อยก็ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง บ่อายครับบ่อายเพราะว่า หาเงินนี่ให้จักล้านบ่นี่ แม่ผมซื้อมาเถอะ <coughs> โอ้ยตั้งสมัย เด็กปีแล้ววะ
เอาพ่อแบบนั้นไปนี่
น่าจะประมาณ 20กว่าปีขึ้นหลัง20ปีขึ้นหลังบ่ยังลูกบ่ยังล่างเลยถูไปเลยลูกถูไปเลยถูรถ
อันบ่เป็นหยังติ
สมัย20ขึ้นก็ปีขึ้นหลังอย่างเป็นรถตอนเดียวนะเอาไว้ครับ เอาไว้ถ่าย ขนของแกมันแกปุ๋ยไอ้แกอ้อยไปขายแกมันไปขายพี่น้อง หาเงินให้บอกหลายเลยพี่น้องดีครับ แต่ยังใส่ได้อยู่เสมอโทษครับ ดีผมแพงแท้เลยพี่น้องมีแอร์ของเด้เห็นเราเก่าๆจริง <laughs> ที่ขายรุ่นเดียวกันนี่มันมีแอร์รุ่นตัวอื่นรถผมมีแอร์เลย
เสียงดังเนี่ยจักหน่อยแล้วพี่น้อง
ครับอยู่หลังบ้านก็ยังเรา จะดีใจพี่น้องที่ บ่เคยรังเกียจเลยบ่เคยแบบว่าโอ้ยรถห่างบ่เคยขี่หรอกนั่นสินะ ไปขี่แต่รถ คันใหม่ๆจังซี่บ่พี่น้องผมใส่คันนี้ประจำเลย บางคลิปก็สิเห็นไทยเปิดคลิปอยู่ในรถเนาะกับเมียเนาะใส่คันนี้ประจำเพราะว่า บุกโอ้ยสมบุกสมบันลุยมาตลอด แต่ลากมันเนี่ย ว่าอายไผได้นี่กันขี่แม่นมีงานเลยงานเลี้ยงหมู่สินะงานเลี้ยงรุ่นจังซี่ งานเลี้ยงรุ่นโรงเรียนสิเอาหมู่ขี่ไปจอดมีแต่รถเก๋งรถกระบะคันมือใหม่ๆนี่พี่น้อง นี่เด้ คันนี้แหละพี่น้องผมขี่ไปจอดกลางโรงเรียนเลยว่าง4 โมงแลง5 โมงแลงนี่เห็นเบิดทุกคนเลยว่ารถบ่มืดนะบ่มืดเห็นเลยว่าผู้ใดหมู่ผู้ใด เป็นยังไงครับรถคันไหนมาเห็นเบิด ผมขี่คันนี้ไปจอดเลย หน้าห้องโถงโรงเรียนนะหน้ามองไอ้สวยจังกับอาคารเนาะ อาคารหน้าโรงยิมนะมองจัดเลี้ยงนะ ขี่คันนี้ไปจอด <laughs> กะหมู่กับแนมพี่น้องหมู่แนมหมดเลยเด้ ห้องหนึ่งห้องหาเนาะเจ้าผู้ใดเป็นไผเนาะ เลี้ยงรุ่นนะรุ่นเลี้ยงรุ่นที่สมัยเรียนร่วมกันมัธยม อาชีพไปจอดกะ หมู่กับแนมเลยว้ย กะถามว่าอายหมู่อายบ่บ่ ในใจที่แรกก็อายอยู่ก็เลยว่าเฮ้ยเฮาสิอายหยังเฮามีซ้ำนี่เฮาก็พอใจของเฮานะพี่น้อง ลูกเนาะลาอายบ่เชียร์คันนี้อายบ่ ถามมาก็เรื่องอายบ่
บ่อาย
บ่อายชี้ไว้พ่ออยู่บ่ให้นี่
บ่อายบ่อายจ้าอั่นต๊ะ
เย็นนำ
แอร์เย็น แอร์เย็นพี่น้อง นี่นะพี่น้องเอ้ยชี้ไปตลาดเอาลูก ข้างหลัง
เดี๋ยวสักวันเราก็จะมีรถ สวยๆขับเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
แม่ของผมก็สิออกแล้วการเก็บเงินไว้อยู่เดือนสิไปดาวแล้วแต่ว่ากับว่าถิ่มบ่คันนี่ก็ได้สิใส่อยู่ชี้คือเก่านั่นล่ะ อู้ใส่มาจักปีแต่ว่าทนครับดีครับหาเงินให้จักล้านบ่
เรา ต้องขอบคุณ FC ให้เขาเข้ามาเรามาดูเราเยอะๆเราจะได้เก็บตังค์ได้เยอะๆ
ครับผมขอบคุณพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวนะรีวิวรถแล้วกัน รีวิวรถคู่ใจนะฮะ
เสียงดังครับ
พี่น้องเสียงดังแน่หน่อยหน้าบ้าน เอาล่ะเสียงทั้งหมดเลยดูหน้าเขาอีกอัน ถือกระเทยถือกระเทยหน่อย
โอ้ยถือลูก
ถือกระเทยหน่อย พี่น้องไอ้สายยางมันแตกมาเลยหลังข้างหน้าคน นี่นะครับพี่น้องคลิปนี้ครับ เงี้ยหลักร้อยไทยเลย ไม่อายนะครับผมไม่อายไม่อายเรามีรถ จะฝากไปถึงทุกคนได้ไปบ้าง ทุกคนที่ อย่าอายที่ว่าเรามีแค่ไหนก็แค่นั้นครับอย่าไปอาย
แม่นจะรวยจะจนคนเราทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันเนาะพี่น้องเนาะไม่มีแบ่งชั้นวรรณะเนาะค่ะ มีสิทธิเท่าเทียมกันทุกคนบ่ว่าจะเป็นคนรวยหรือว่าจะเป็นคนจนนอนใต้สะพานก็มีชีวิตจิตใจก็เป็นคนเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อยู่บนโลกใบนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เนี่ยครับ เนี่ยครับ
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ <coughs> สำหรับทุกคนเนาะพี่น้องเนาะที่แบบว่าจั่งใดล่ะ ช่วงนี้ก็แบบว่าจั่งใดล่ะ <coughs> โควิดเนาะโควิดแล้วก็โรงงานปิดโรงงานแบบ เชิญไอ้แบบไล่พนักงานออกหลายๆสิผู้ใดตกงานผู้ใดที่มี
น้ำพอแล้วลูกพอแล้วกินน้ำ
ลูกงวดรถงวดลาเนาะพี่น้องเราก็ขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆเด้อค่ะสู้ๆ
แม่นครับผม โอ้ยบอกแล้วก็ <laughs> ดีเลยดีใจเป็น ดีใจที่ได้ ที่อยู่น้ำเฮาเรื่องหานี่นะรถคันมันบางคนนี่ว่าห่วยพังมุนถิ่มแล้วแล้วโดนนะขายถิ่มแล้วโดนแล้ว ถ้าแม่ผมบอกว่าขายนะแม่ผมเทิร์นทำไมดี
รถใช้งานแม่ตัวนี้พี่น้อง <coughs> ตั้งแต่สมัยที่เพิ่น
ไม่เอาหายขี้ไม่เอาหายขี้
เฮ็ดไร่อ้อยไร่มันใหม่ๆพี่น้องคันนี้ล่ะแก่เงินแก่ทองรถขนเงินขนทองเดะนี่พี่น้อง
บุกเบิกบุกเบิก แม่นครับ
แม่แบบเลาหวงแรงเดะเลาบ่ขายมีคนมาถามซื้อเลาก็บ่ขาย
แม่นมีคนมาถามสื่อแบบโอ้ย มีคนมาถามสื่อราคาสูงเลยเราให้ราคาสูงเลยนะพี่น้อง นี่เออสิว่าความเหตุการณ์หนึ่งเด้อ ไอ้มีคนมายืมพี่น้องนะมายืมรถไอ้ที่ขนของยืมรถขนของเนี่ยไปขนของไปสู่บ้าน ไปเลยกะ เอาไปที่หลังเพิ่นเริ่มมาเห็นรถบัดว่าห้วยไม่ยิ่งมันสิฮอดจะสูบ่ได้นี่ว่า รถว่า มันรับวิ่งแม่ผมก็หัวควันนะเออฮอดอยู่ดอกว่าแม่ว่าฮอดอยู่ดอกที่เบิ่งนั่นค่อยขี่ไปว่า พอเพิ่นคนยืมขนของไปสู่ผมก็กลับไปจากจะสูซะมันแหละ ขายให้ข่อยซะขายเย็นนี่ว่าซั่นข่อยสิซื้อเย็นนี่รถนี่จกให้เจ้ารถเจ้าเจ้าบาทว่าซั่น <laughs> บ่มีเอ๊ะบ่มีแบบว่า เกเรทั้งสิ้นอย่างทั้งสิ้นในคันนี้ ดีครับพี่น้องว่าได้ซ่อมดูความดีครับเบิ่งตลาดความน้ำหัวน้ำมันแข็งแรงไง ภูมิใจครับ ภูมิใจที่เท่าที่เรามี ใช้ชีวิตเท่าที่เรามี ว่าอยากโก้อยากรู้ยังเห็นมากมายหรอกพี่น้อง
แม่นพี่น้องคนเราคนเรานะพี่น้อง จะรวยจะจนจะทุกข์จะยากหรือจะมีกินมีใช้
แม่นครับ
ก็จั่งใดล่ะถ้าบ่เป็นคนดีถ้าบ่
คือเรา
แม่นค่ะมันขึ้นอยู่กับคนเราเนาะพี่น้องเนาะถึงจะรวยถึงจะจนเราก็เป็นคนคือกันนะคะเนาะ
แม่นครับผม ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะอย่ารังเกียจเหยียดฉันกัน อย่าดูถูกกันที่ภายนอกนะครับจริงๆพี่น้อง
มากกี้มากกี้แท้ๆเด้พี่น้องนี่ดีหลายเด้อเพราะว่าพาขี่รถคันนี้
โอ้ย ดีครับรถพ่อนี่ขั้นดำขั้นดำขั้นดำรถ ดีไรแห้งแรงแรง
ภูมิใจภูมิใจดีใจที่ลูกๆแบบว่าบ่อายบ่รังเกียจที่แบบว่ามีรถร้างๆบ่อยากขี่รถหรูๆจั่งซี้นะพี่น้องภูมิใจที่เราปลูกฝังให้เด็กน้อยรู้จักพออยู่พอกินจั่งซี้นะพี่น้องบ่ใช้เงินฟุ่มเฟือย
ครับ
ต่อไปในอนาคตภายภาคหน้าเพิ่นจะแบบว่าไปอยู่ในสังคมได้แบบว่าจั่งใดล่ะ ถ้าเราสอนแบบว่าให้รู้จักพออยู่พอกินบ่ฟุ่มเฟือย
ใช่
ต่อไปในภายภาคหน้า
รักในสิ่งที่เรามี รักในสิ่งที่เรามีพอใจในสิ่งที่เรามี
แม่นค่ะ ใน แม่นค่ะ
อย่าคิดเกินตัวเอง บ่แม่นสิอยากได้รถซุปเปอร์คาร์มันก็เป็นความฝันฝันได้อยู่เรามันบางทีมันเกินความจริงเราที่เราจะไปถึงได้ก็ มันเป็นทุกข์จากของเราพี่น้องเนาะอย่าไปคิดอย่างปานนั้น ขออภัยพี่น้องนำที่เปื่อนวันเปื่อนวัน <laughs> หน้าบ้าน
เสียงดังแรงอันนี้อยู่หน้าบ้านเนาะพี่น้อง
ครับผม
อยู่หน้าบ้าน
โอ้แสดงคลิปนี้คลิปรีวิวรถโดยเฉพาะไอ้ดิ
อันนี้ก็ รถตู้แพรวพราวเนาะค่ะเพิ่นเอามาจอดเพิ่นบ่มีหม้องจอดเพราะว่าเพิ่นเอาเวทีมาลงแล้วข้างนี้ก็เป็นรถน้องยุ้ยสงสัยจะมาเปลี่ยนเอารถตู้มื้อเช้าไปเยี่ยมแม่เทพ
รถเป็นได้เลยรถเพื่อเลย รถเท่าเลยรถอีกรถเท่าอีกคันหนึ่งเลย
อยู่ยโส
<laughs> คูโบต้า ครับผมพี่น้อง ใช่ไหมกะ คลิปนี้กะนะครับพี่น้องเป็นคลิปรีวิวนะ ใช่ไหมเสียดายพี่น้องได้แบบ
แม่ก็เราอยากจะบอกว่า สำหรับจั่งใดล่ะก็เคยมีแบบว่า บ่เห็นเราขี่รถแบบคันร้างๆจั่งซี้แหมพี่น้องเราอยากบอกว่าเราขี่คันนี้ตลอดเลยเดะ
แมนครับผมแต่งตัวยังดูดีได้แต่ว่าขึ้นท่านี้แหละขี่ไปเลยแต่งตัวใส่สูงยีนใส่เกือบผ้าใบเท่รอใส่เสื้อโอ้ยรอแล้วว่านี่แหละขี่ท่านี้เราไป
แต่เราก็บ่อายเดะพี่น้อง
ไม่อายครับไม่อาย
แต่ก่อนน่ะโอ๊ตไปรับเหย้าไปเฮ็ดงานเซเว่นเนาะก็คันนี้แหละค่ะเที่ยวไปเที่ยวมาตลอดเลย
ขี่คันนี้แหละพี่น้อง จอดข้างหน้าเซเว่นก็เล็กเลยเด้ พูนก็ขี่รถเก๋งรถหยังมารถโอ้ย ยังงามยังดูดี
แล้ว <coughs> เราไม่อายไม่อายเนาะพี่น้องเนาะบ่อายพี่น้องบ่อายบ่อาย
ก็ประมาณว่าจะถามเธอว่าเธออายใครไหมที่เดินข้างฉัน
บ่อายเนาะ
<laughs> ตอบดิ อายป่ะ อะไรอะไร เยี่ยมเยี่ยมเพื่อนเมียเยี่ยม อ่ะคลิปนี้ก็เลยกันมาแล้วมาเต็มแล้วคลิปนี้รถ คู่ใจครับรถคู่ใจ
ค่ะมื้อนี้เรามารีวิวรถสปอร์ต2ที่นั่งของโอ๊ตเยาให้เบิ่ง
สองที่นั่งเท่านั้นนะ
<laughs> สปอร์ต2ที่นั่งของโอ๊ตเยานะคะ
อยู่หัวคุณนายแล้วโอ้ย
เด็ก เด็กๆถูกใจหลายเด้อนี่พี่น้อง
สปอร์ตสองที่นั่ง
มักคักเด้คันพ่อพาขี่คันนี้
มีอะไร ครับผมนี่แหละครับ จากมาให้พี่น้องเบิ้ง ครับพี่น้องคลิปนี้กันเนาะ รีวิวรถให้ดูเลยว่านี่แหละคือรถโอ๊ตเยา รถโอ๊ตเยาเจอได้ที่ไหนทักกันได้นะครับ เฮ้ยรถโอ๊ตเยานี่วะทักกันได้พี่น้องนี่แหละนี่แหละนี่แหละ จำได้นะพี่น้องเนาะเยี่ยนี่ไปรถโอเคครับผมคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดยังมัก
Subscribe
กด subscribe แล้วก็ใบมะกรูดนะฮะอ้าวโอ้ยละ ให้ช่องโอ๊ตเยาชาแนลด้วยนะครับผมจะได้ไก่ศิราพี่และน้องไปแล้วไว้เจอกัน คลิปหน้านะพี่น้องเนาะคลิปนี้ยังไงกะ ลาไปก่อนแล้วผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับมาร์คไปดีนะ